สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทอง Channel วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตำไทยสายด่วน สายด่วนโค้งสุดท้ายติดตามรอในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าแอดจะเอามาฝากทุกๆชุดทยอยลงนะคะ ชุดคลิปนี้จะเป็นตัวเลขด่วน VIP ปลดหนี้นะคะ ด่วน VIP ปลดหนี้ติดตามรอไว้เลยนะคะ เพราะว่าแอดจะเอามาฝากในชุดนี้ แล้วก็หลายสำนักเลยจะต้องติดตามรอดูในกลุ่มในคลิปนะคะ เพราะว่าแอดก็จะไม่ได้ แจ้งทั้งหมดต้องเข้ามาดูนะคะว่าจะมีอาจารย์ท่านไหนบ้าง มาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงสูง เสี่ยงเสมอ เมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดา ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นนะคะ แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านนะคะ เอามาดูตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อาจารย์อิดบั้งไฟล้าน อาจารย์อิดบั้งไฟล้านนะคะ รัฐบาลไทยเม็ดเดียวคือ 24 นะคะ วันที่ 1 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 เม็ดเดียวคือ 24 แยกออกมาก็คือ 21 และ 41 3 ตัว 124 124 อ้าวชอบก็แคปหน้าจอไว้ ไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะคะ ทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ย่อมมีเข้ามีหลุด เลขเด็ดงวดนี้ เลขเด็ดงวดนี้ 16 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้นะคะ 145 และ 147 ชุดนี้แอดไม่ได้เห็นนะคะ แต่ว่าแอดเห็นก็มาฝาก 145 และ 147 เข้า 3 ตัวแตกตรงๆ ล่าง 70 37 และ 78 70 37 และ 78 มาที่ 37 ตรงๆ เช่นกัน เอาไปลุ้นของใหม่นะคะ เผื่อว่าของใหม่จะเข้านะคะ เลขเด็ดงวดนี้ วันที่ 1 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้นะคะ 679 และ 674 679 และ 674 ล่าง 04 02 และ 03 04 02 และ 03 ชอบไหมคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลยนะคะ เอามาตามกันต่อนะคะ สรุปชุดดำแต่วันนี้ไม่เป็นชุดดำให้เป็นสีเขียวออกมาใหม่นะคะ1 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 เน้นๆวิ่งเลข 6 6 เม็ดเดียวเท่านั้นจับคู่ให้ 59 36 และ 39 50 3 ตัว 9 30 039 256 และ 230 เน้น 56 30 530 และ 350 กลับไปกลับมานะคะชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะคะ มาตามกันต่อนะคะตามกันต่อ อาจารย์ทองให้ไว้นะคะของเก่าให้ไว้ที่เลข 4 เลข 4 จับคู่ 254 และ 145 254 และ 145 แตกไปที่เลข 4 คือ 4554 ก็เรียกว่าผลรางวัลมาที่ 145 เข้าแตกเต็มๆไป 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะมาตามของใหม่นะคะคือเลข 6 เลข 6 เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น 3 ตัวให้ไว้ 609 609 และ 362 609 และ 362 นะคะทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ้าวชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ตัวเดียวโดดโดด ตัวเดียวโดดโดดชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะโดดล้านเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่า จะโดดจริงหรือไม่นะคะต้องไปติดตามกันดูตัวเดียวโดดโดดให้ไว้นะคะให้ไว้คือ 94 91 18 94 91 และ 18 ชอบไหมคะชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นว่าอย่างนั้นแต่ชัวร์หรือไม่ผลรางวัลออกเราก็จะรู้ผล อย่างน้อยๆก็ติดไว้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ มาตามกันของตัวเลข ด่วน VIP ปลดหนี้นะคะด่วน VIP ปลดหนี้16 เดือนธันวา16 พฤศจิกาปี 68 ให้ไว้145 146 และ 147 จับคู่ 73 74 และ 75 73 74 และ 75 ชอบไหมคะชอบก็ติดไว้ได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นมาตามดูของใหม่นะคะว่าจะปังขนาดไหนของใหม่ มีทีเด็ดขนาดไหนมาติดตามกันดูนะคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลยนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ ของใหม่ให้ไว้นะคะด่วน VIP ปลดหนี้ ด่วน VIP ปลดหนี้ให้ไว้นะคะ1 ธันวาคมปีพ.ศ. 2568 ให้ไว้ 601 602 และ 603 601 602 และ 603 ถ้าตัดออกมาก็ 01 02 และ 03 แล้วก็ 60 60 01 02 และ 03 นะคะ แล้วก็ 2 ตัว 85 86 87 และ 89 85 86 87 และ 89 เอาสำหรับท่านที่ชื่นชอบติดไปได้เลย ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางมากๆเลย ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะ แอดก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมขอให้ทุกท่านได้มีเฮกันไปพร้อมๆกันรับโชครับทรัพย์นะคะ วันที่ 1 เตรียมเฮนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนอย่าลืมนะคะ วันที่ 1 ธันวาคมนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีไปพร้อมๆกัน คลิปถัดไปนะคะ มีทีเด็ดแน่นอน แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ